โอ้ ด่านมาคืนด้วย
อืม
Have your eyes adjusted to the dark yet, Raider? Let's go to research and administration.
Loot is
Ripe for the picking while most of Toledo is asleep.
ไป ที่
Though my suppliers say
โรงงานก่อนก็ได้
Let's go to water treatment control.
that Ark is twice as vigilant after sunset.
ไม่ก่อนโรงงานนี้ดีกว่าโรงงานนี้ใหญ่ กว่า
Go to the
Let's go to water treatment control.
มันไม่เชิงว่าโรงงานนะพี่มันเป็น
Let's go to the domes.
ไอ้
Let's go to the domes.
เออ
ไอ้นั่นอะโดมโดมไอ้ปลูกผักอะ
เออ เออ
เสียงอะไรอะ
นี่งัดได้
A barren husk.
เสียงโดรนเหรอ
ไม่เสียง
มันเสียงอาร์ค
มันคือตัวอะไรอะ
เสียงอาร์คบินอยู่แถวนี้
เอ๊ะ
เจอไหม
งัดได้
อันนั้นงัดเสร็จแล้วแกต้องรีบกระโดดมาก่อนนะเพราะมันจะระเบิด มันจะระเบิดรอบนึงก่อนรีบออกมา รีบออกมาแล้วปล่อยให้มันระเบิดไปสักพักนึงก่อนแล้วค่อยขึ้นไปเก็บ มันจะระเบิดสักพักนึงอ่ะ มันระเบิดเสร็จก่อนแล้วค่อยขึ้นไปเก็บ
แล้วเพื่อน คือระเบิดหรือยัง ปล่อยไฟเลย
ต้องดูก่อน ถ้าเกิดไฟมันหยุดแล้วก็ไปได้ บางตัวจะเป็นอย่างเงี้ยบางตัวก็เป็นไฟช็อต ต้องให้ไฟช็อตเสร็จก่อนแล้วค่อย
โอ้ดูมันรีบเอาของกันนะ
อ้าว ได้ของใหม่แล้ว
เอ๊ะ อ้าวเพื่อน
เดินรูดทั้งหมดเลย
ได้เวลายิงทิ้งไงดิ
<laughs>
อืม อุตส่าห์เป็นคนนี้จะเอาจะแย่งของ
มันก็แบ่งกันหน่อยก็ได้พวกมึง
ไม่มีอะไรดี ไป ผมแบบเป็นคนดีแล้วแบบ
ปกติ
ระหว่างรอ
ปกติพี่จะไม่ไปแย่งนะ
เอาหมวดยิงยิงกระบาลได้ยิงกระบาลล่วงเนี่ย บาดได้หลุด อันนี้ทางลงใกล้ๆทางลง
Danger.
ทำไมทางลงเฮ้ยไรเดอร์
By the lone dome.
ตรงไหน
เพื่อนเจอเพื่อนเจอ
ยิงกันแล้วเหรอ
Look, there.
เจอเยอะไหม ตรงไหนวะมาร์คบอลหน่อย
เฮ้ย นี่พี่ ตายตาย
Hey, a downed raider.
โอ้ย
โอเค
Here.
อีอ่ะ ขอฟินิชสักครั้ง
คนเดียวเหรอวะ เฮ้ยระวังไม่น่ามีคนเดียวนะ
อี
ไอ้เกมหลัง แถวนี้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 
เฮ้ย
In that building.
ร่วง
ตายตาย
พี่เทคดาวเอง ไหนวะโอเคเจอแล้ว ไปยิงหลังกูเหรอมึงยิงเมียกูเหรอฮะ ยิงเมียกูเหรอฮะ มีกล่อง ปืนฟ้าว่ะ เตรียมเอาของมาด้วยมีฮิวด้วยเนี่ย
กันนะเดี๋ยวผม
พี่ฮิว
ค้นอีกศพหนึ่ง
โลกก่อน ได้ปืนฟ้าว่ะต้องใช้เลยทั้งนั้นปืนอะไรวะ
ปืนพก
เป็นปืนโอ้ปืนลูกกระสุนไรเฟิลนี่หว่าต้องเอากระสุนไรเฟิลจากมันก่อน เดี๋ยวขอกระสุนไรเฟิลนะ
ไอ้พี่
ต้องใช้กระสุนไรเฟิลหน่อยนี้
ไอตัวนี้ก็มีนะเดี๋ยวตัวนี้ก็มี
อ๋อไม่ใช่กระสุนไรเฟิลเป็นปืนกลไม่ต้องเป็นปืนกล
Got a knocked out raider. Here.
ปืนฟ้าเหรอมึง
ของเต็ม <chuckles>
Bandage.
อ่ะไป เราอยู่ไหนวะ อ๋อตัวนี้อีกคนนึงล่วงไปแล้ว กระสุนลูกซองด้วยเจมมีกระเป๋า
กระสุนลูกซองพี่หยิบมาให้ผมแป๊บนึง
มีกระเป๋าเขียวด้วยเนี่ยตัวนี้
เดี๋ยวผม
Raider looks knocked out. In here, by me.
ของผมเต็มตอนเนี้ย
คูลิ่งคอย พาราชู
Knocked out raider. Over here.
เกาะฟ้าเกาะไอ้ไหมเกาะเขียวไม่น่าเอาแล้วผม
เขียวเขียวมาละ
ใช้เกาะฟ้าละ ของเต็ม <chuckles> ของเต็มไปหมดพี่เอาไอ้ปืนกล ปืนพกนี่ไหมกระสุนปืนพกอะ
Here.
พี่มีอยู่100 นัดอยู่อะ
เป็นกระสุนเล็กอะ ผมมีโอ้เป็น300อะ
โอ้เหรอเอามาก็ได้ถ้าเกิดมันเต็มก็เอามา
โยนให้พี่
พี่มีอยู่100 กว่านัดอยู่นี่
เนี่ยนะพี่โยนละ
Some light ammo. Over here.
อย่างเยอะตอนนี้ ออกไหมล่ะของเต็มแล้วเนี่ย <laughs> เต็มไวใช่ไหมมันได้ปืนแล้วไงก็เลยออกก็ได้นะจริง
เต็ม
ถือว่าได้ของ
ออกเลยได้นะ
ออกเลยก็ได้ เจมนำไปเลยนำไปเลย
By the central swamp lift.
ตรงไหนวะตรง
นี่ไง ใกล้ๆเราเลย ทางออกอะ
นี้ใช่ไหม
Head home at the
อันนี้เหรอ
เอ้ยมันปิดนี่
water treatment elevator.
มันปิดตรงมาตรงนี้ที่พี่
มันปิด
mark น่ะได้
พี่ โดน
Wasp, up there.
เพื่อนไม่ออกแต่ออกนะออกไปแล้ว
ได้ปืน2กระบอกรอบนี้ แล้วก็ของฟ้า
บางทีเราอันนี้นะพี่ถ้าเราไม่ชัวร์ว่าแบบ เออ ว่ามันตายหมดอะแล้วมันหรือว่ามันหนีหรืออะไรอะเราอย่าเพิ่ง finish นะ เพราะเมื่อกี้แบบ
อ๋อ
ก็เกือบเหมือนกันนะ เมาเมา finish แล้วแบบเกือบโดนยิงหลังอะเมื่อกี้ผมอะ ดีมันยิงพี่เอ็มก่อน
เจ็บนี่ ไป
เมื่อกี้ผม finish เลย
ต้องรอเพื่อนละ
ลูกซองยิง โอ้ยิงไม่ตาย
ใช้ปืนพก
เออ
มีโดรน ไปรีบออกรีบออก
โดนมาหลังใคร
ของได้คุ้มแล้ว เห็นกูนี่แหละเจม ตัวอะไรวะ
ตัวไอ้ช็อตอะ
เฮ้ยหลบ หลบไม่โดน ล่วง
เอ้ยผมใส่ก็แต่จะใส่กระสุน ต้องยิง
แตกแล้ว เปิดประตูยัง
ยัง
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย ได้คลิปเป็นอะไรไม่รู้นี่
ไปละ มาแล้ว
โอ้มันปล่อยโดนลงมามาแล้ว แอบไปดิหาที่แอบหาที่แอบหาที่แอบ
แต่ก็ระวังคนนะ
อืม
มันเผื่อแบบมันเพิ่งเกิดมาแล้วมันเนี่ย
เสียง มาทางหลังมึงไงเจมส์ระวัง
เนี่ยใช่
เปิดแล้วเจมส์ไป อุ้ยคุ้มแล้วนี่คุ้มแล้ว ไม่เจอหลอดไฟสักที
อุ้มกับกระสุน
กับปืนสองกระบอกเลย ปืนฟ้ากระบอกหนึ่งปืนลูกซองเขียวกระบอก เพื่อนเรายังฟาร์มอยู่โชคดีเพื่อน นี่ปืนฟ้ากระบอกหนึ่ง เรเนเกรด2แล้วก็ปืนลูกซอง โตโร่ โลโตโร่2
ได้ปืนพก
แล้วก็ได้ของใหม่ชิ้นหนึ่ง
ปืนพกกระสุน
EP รอบนี้ 5,000 ทำ damage Arc ครบ 1,000 แล้วได้ achievement